กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
ติดสังเวียนกับเอกชุมพรนะครับวันนี้อย่างที่เรียนไปว่า มวยไทยพันธมิตร มวยไทยพันธมิตรนะครับมวยฮิตวันจันทร์ 9 กุมภาพันธ์ 69 เน้นๆเนี่ยผมเน้นไปที่ช่วงแรกทางถ่ายทอดสดทางหน้าจอช่องทู24นะคู่ของยอดเพชรช5พยัคฆ์กับเสือหัวน้อยพุ่มพันม่วง คู่นี้ตั้งอยู่ยอดเพชร 3-2 ยอดเพชรเองช่วงหลังมีชนะลำน้ำมูลเล็กแพ้โตเงินแพ้เดอะเล็กวันนี้ เจอกับเสือหวนเสือหวนโอ้โหช่วงหลังแพ้ตลอดเลยวันนี้แย่งกันแจ้งเกิดมีแพ้ลำน้ำแควแพ้สรัญชัยแพ้นอกยก4เดชพยัคฆ์แย่งกันแจ้งเกิดยอดเพชรตั้ง 3-2 ผมดูหน้ารองนะคู่แรกอะ เสือหัวน้อยผมว่าต้นๆน่ะมันจะออกนำไปก่อนนะซ้ายมันจัดกว่าแจ้งเกิดครับวันนี้ครับไปที่เสือหัวน้อยครับส่วนอีกคู่หนึ่งผมมองคู่2บัวเก้ายอดทีเด็ด99เจอกับลมอีสานพยัคฆ์ภูหลวง เมื่อเช้ามา 114.8 เท่ากันทั้งคู่เลยคู่นี้โอ้โหเลทเบียดนะเลทเบียดนะครับตั้งอยู่ที่เสมอลมอีสาน บัวเก้ายอดช่วงหลังก็มีพลิกชนะ วุฒิเดชแพ้น็อกยก3วุฒิเดชชนะเพชรแม่ต้านลมอีสานหลังๆมีชนะเบิกเลิกแพ้น็อกยก3ขุนศึกน็อกยก3ดีเซลเล็ก เสมอลมอีสานผมชอบบัวเก้ายอด รูปร่างดีเข่าใน ปลายๆครับกินที่รูปร่างกินที่เข่าในไปที่บัวเก้ายอดคู่เอกช่วงแรก 119.2 และ 0.2 นะครับเดชอนันต์วอเวียงสะเจอกับกล้าศึกสอสมาคม 119 น่าจะแลกเข่ากันสนุกนะคู่นี้เลทอยู่ที่กล้าศึก 54 ตั้งอยู่น้ำเงิน 54 แดงนี่เดชอัศวิน วอเวียงสะ คนสุราษฎร์ซ้อมวอเวียงสะสุราษฎร์นะครับ ก็ประเภทเข่า ครบเครื่อง ช่วงหลังๆมีชนะเมฆดำแพ้เพชรเอกน้อย ที่นครศรีธรรมราช ส่วนน้ำเงินกล้าศึกสอสมาคม กล้าศึกสอสละชีพเพชรสิทธิ์คมเพชรออูดอุดร คนเดียวกัน คนนครสวรรค์ ซ้อมอภิชาติซ้อมจออภิชาติมวยไทย นะครับ นี่ก็ประเภท รูปร่างดี เข่าในเหมือนกัน รูปร่างดีเข่าในเหมือนกัน ระยะประชิดก็มีศอกสลับปอดใหญ่ปลายแรงช่วงหลังของกล้าศึก มีชนะฉลามเงินชนะอภิสิทธิ์แล้วก็ชนะวัชรพล โอ้ก่อนหน้านี้ก็ชนะมาตลอดเหมือนกันนะ ประมาณ5ไฟต์ติด โอ้ช่วงหลังกำลังสดไม่แพ้ใครตั้งอยู่ 5-4 ผมว่าไม่ได้ลึกมากนะต้นๆดูว่าถ้านอกกับนอกอาจจะจังหวะอาวุธ จังหวะอาจจะเป็นรองเขาหน่อยอาวุธอาจจะน้อยกว่าเขาหน่อยแต่ผมว่าเบียดไปแล้วเลยแหละชั่วโมงนี้ดูฟอร์มดีกว่าสภาพร่างกายดีกว่าแล้วก็แรงปลายเขาจะดีกว่าชอบแรงปลายครับชอบลูกบู๊ลูกสู้ ต้นๆอาจจะต้านอยู่นะคู่ชกอ่ะแต่ว่ายืดเยื้อไปแล้วดูว่าไม่น่าจะต้าน ความแกร่งเข่าในของกล้าศึกอยู่คู่นี้ออกไปที่กล้าศึกครับ